พัดลมห้ารางวัลครับผมหัวหน้า
พัดลมห้ารางวัล
ห้ารางวัล
ผู้ใดบ่มีหางบัตรหรือบ่ได้อยู่ในงาน ถือว่าสละสิทธิ์ไหมครับ ห้าใบเลยโอเคมา
อ่านะครับผม
แบ่งกันเลยครับเฮ้า
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเขาเฝ้าประกาศเปิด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 ไปเลย
สามวินาทีไม่มีจับใหม่นะครับผมตามกติกาเลย
อันนี้พัดลมห้ารางวัลนะครับ ได้แก่หมายเลข ศูนย์ สี่ สองครับ
อ่าศูนย์ที่สองมีไหมครับผม
บ่ได้มียางมาเลยพี่น้อง คนที่สองได้แก่หมายเลข ศูนย์ สี่ หนึ่ง
อ่าศูนย์สี่หนึ่งนะครับผม
มาครับมาครับ อันที่สามหมายเลข ศูนย์ เจ็ด สอง <laughs> อ้าวเครื่องที่สี่หมายเลข ศูนย์ สาม หก เอาหางบัตรมาใส่กันเด้อพี่น้อง และอันสุดท้ายได้แก่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งมี ศูนย์สี่สองมี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยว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 
อะ เป็นยังล่ะ
มันเป็นเลขที่ศูนย์สี่สองแต่ มีหมดทุกคนเลย
เอา
มันเป็นเล่มเดียวกันน่ะ
ข้างล่างนี่เหรอ
ไม่
มันมันต้องมีข้างล่างอีกใช่ไหมครับ ไม่ไม่อันนี้ก็ได้นี่ทางอันนี้ข้างล่าง ใช่ใช่ ตรงข้างล่างนี้โอเคโอเคไหนผมจับเมื่อกี้อยู่ไหนนะ
อ่านะครับขออภัยนะครับผมกราบขออภัยนะครับผม
ป้าข้าเจ้าจะหลงดีใจพระป้าคือหลายแต่สนิ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวมันมันจะมีมันมีหมายเลขข้างหลังโอเคอีกอันนึงอยู่ไหนฮะ
นี่นี่
ใบไหน
เปิดไฟหน้าด้วยลูก
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เจมเปิดไฟหน้าเลยอ่า
อ่ะ อีกอันนึงนะครับมันจะมีหมายเลขข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวใครมีตรงกันอีกรอบหนึ่งหมายเลขศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างคือสามสี่
ข้างล่างนะครับผมเลขข้างล่างสังเกตดีๆ
มันจะมีสองอันอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้อง
สังเกตดีๆนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับผม
ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่
ยกมือเลยครับผม
อ่าพอยังนี่มาแล้ว เอาแต่ว่าพอถึงกันตรงกันเจ้าเดมาให้กายสังอักสังก็จะของถือแก
นี่นี่มันจะมีข้างล่างตรงกันนะครับ
เพราะยังนี่ก็ได้ เดมาข่อยว่ามันถือยางก็แบบ
อ่า
ศูนย์ศูนย์แปดสามสี่
ศูนย์สี่หนึ่งครับศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่
แต่ว่า ถือว่า
ศูนย์ข้างล่าง เออศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่อันต่อไป
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วัดเดี๋ยวผมจะแจ้งกติกาเลยนะครับผมตอนนี้พี่น้องงงอยู่เลข
ว่า
number ข้างบนที่ประกาศแล้วก็เลข number ข้างล่างนะครับผม
ยากแท้ผมว่าตั้งเวทีอีกเวทีหนึ่งซะให้เพิ่นไปจับไม้ซะเขาเบิ่งสาวหน่อย
เออ ด้านบนด้านบนจะเป็นสามตัวด้านล่างจะเป็นสองตัวถ้าตรงกันทั้งสองรับไปเลยครับ
อ่า โอเค
อ่าของคุณพ่อยังไม่ใช่ครับผม
อ่ะ อีกรอบหนึ่งครับบันนี้เด้อ หมายเลขศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่ อันที่สอง ศูนย์สี่สองข้างล่างสามสี่ อันที่สาม ศูนย์เจ็ดสองข้างล่างสามห้า
เออผู้ถือมีอยู่
อ่ะนี่นี่อันนั้นถูกอันไหนถูกว่าจะขอดู
เพื่อนละคนถือเพื่อนก็ไปเหี่ยวก็มีเด้บ่นะ
ศูนย์เจ็ดสองสามห้า
อ่าศูนย์เจ็ดสองสามห้าตรงกันครับอ่าพัดลมเครื่องที่หนึ่ง
อ่าตรงกันนะครับผม ได้พัดลมแล้วนะครับหนึ่งเครื่อง
อันต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ไปรับกันกับเจ้าภาพนะครับผม
ถูกแล้วอันนี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างสามห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างสามห้าและอันสุดท้ายศูนย์สามหกข้างล่างหมายเลขสี่ ศูนย์สามหกข้างล่างหมายเลขสี่
มีไหมครับผม
มีบ่ครับ
เลข number ด้านบนแล้วก็ number ด้านล่างนะครับผม ในใบหนึ่งมันสิมีนำ number อยู่สอง สองบรรทัดนะครับผม
แมน
อ่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศใหม่นะครับผม ศูนย์สามหกด้านบนด้านล่างสี่ มีไหมครับผม ศูนย์สามหกด้านล่างสี่
แล้วก็ศูนย์สี่สองข้างล่างสามสี่ ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามสี่และศูนย์เจ็ดศูนย์ข้างล่างสามห้า มีบ่ครับ
เดี๋ยวไปรับเอากับเจ้าภาพเลยนะครับผม
มา อ่ะโอเคต่อไปรางวัล คือบะมี่เฮ้ยอีกอีกสามสี่อันนี่
อีกสามสี่อันมีบ่
ลองลองจับใหม่ไหม
อ่าไม่มีจับใหม่
อ่ะจับใหม่อีกสี่อันถ้าไม่มีเดี๋ยวสี่คน ข้างหลังค่อยไปรับใหม่นะครับ
แม่เขาจะเอาไปเหี่ยวซะบ่
ไม่มีเลยครับอันนี้อันนี้ไม่มีเลยอ่ะจับใหม่อีกสี่ใบครับ
อีกสี่ใบนะครับผม
ลองเบิ่งบัดนี้
number ด้านบนและ number ข้างล่างนะครับ เราได้ผู้โชคดีไปแล้วหนึ่งท่าน
สี่อันเลยครับโอเค ต่อไปบัตรสีฟ้า ผู้ใดมีบัตรสีฟ้าบ่ครับบัดนี้
บัตรสีฟ้านะครับบัตรสีฟ้า
บัตรสีฟ้าหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งแปด
ใบสีฟ้าครับผม
หนึ่งหกหนึ่งแปดครับแล้วก็ใบสีฟ้าหมายเลข หนึ่งเจ็ดสองสาม หนึ่งเจ็ดสองสาม
มาเลยครับมาเลยถ้าใช่เดินมาเลยครับถ้าใช่เดินมาเลย มา
แล้วก็บัตรสีฟ้าหมายเลขหนึ่งเจ็ดสองสอง โอเคหนึ่งเจ็ดสองสามถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวไปรับนะครับผมพัดลมกับเจ้าภาพอยู่ด้านหน้านะครับเอาเอาไปขึ้นไปอีละเออจะมานี่เด้อ
แล้วรางวัลสุดท้ายหมายเลขศูนย์เก้าหกข้างล่างหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าหกข้างล่างหนึ่งสี่ครับบัตรสีแดง มีบอมีบออ่าวิ่งมาแล้วคนสวย อีหลาหมายเลขได้ลูก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดโอเคถูกต้องครับ
โอเคเดี๋ยวไปรับเอากับด้านหน้านะครับผมใช้ผู้ใดมีกระเป๋า
หนึ่งเจ็ดยังก่ออีหลานนั่นหนึ่งเจ็ดยังก่อเหรอหนึ่งเจ็ดสองสาม
หนึ่งเจ็ดสองสามโอเค
อ่าอันนี้ สองอันนี้สละสิทธิ์ไหมครับ
สละสิทธิ์ครับจับไปเลย
อ่าอีกสองบัตรอีกอีกรอบครับอีกสองใบแมนครับ อันนี้สละสิทธิ์แป๊บหนึ่งได้พี่น้องเด้ออ่าบัตรสีแดงนี่เราสิมีปัญหานี่
เออ
หมายเลขศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ดมีปะครับ
มีไหมครับผม
แล้วก็ศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสามเออคือห้องแห้งแท้ศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสามอ้าวเริ่มได้แล้วครับเริ่มได้กับศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด ศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสามถูกต้องครับศูนย์สี่สี่ข้างล่างสองสามไปรับอยู่ไหนนะรับรับให้ไปรับยศใส่ขับพัดลมมองขายตั๋วเลยครับแมนครับผม
จกไปคุ้ยเลยไปคุ้ย
อันนี้ถูก
หอดไปไข่รุ่นคุ้ยเลย
อ้าวศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ดมีไหมครับศูนย์สี่หนึ่งข้างล่างสามเจ็ด
เย้อันพี่
เออ
คุ้ยหน่อยหรือคุ้ยไงครับ
คือขาดใส่กัน
อ๋อคุ้ยหน่อยเนาะ
ผมจะมี number นะครับผมไปรับเอาอยู่หน้าตู้เลยนะครับผมไปรับเอาอยู่หน้าตู้เลยเด้อ
อ่าโอเคอ่ะอ่าโทรศัพท์สองเครื่องแม่นปะครับ
ว้าว
อ้าวอ๋อเครื่องเดียวเครื่องเดียวโทรศัพท์เครื่องเดียวครับหมายเลขใดเนาะบัตรสีใดเนาะ
เอาละรอรุ่นครับ
ดึนตะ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 ดึนบัตรสีฟ้าโทรศัพท์
หมายเลขหนึ่งหกศูนย์เจ็ดครับ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดบัตรสีฟ้าครับมีปะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ด
ถ้าได้มาเลยครับ
มีบอนอนับหนึ่งฮอดหา
ถ้าได้มาแล้วไปเอาอยู่ที่โรงจำนำหนึ่งหมื่นบาทพอเจ๊เราไปจับมาอย่างหมื่นหนึ่งหมื่น
นับหนึ่งถึงห้านะครับหมายเลขหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าสละสิทธิ์อ่าคนต่อไป
ไม่ใช่ครับ บอกกล้ามาเอาเลยวะยันเสียเงินหมื่นแม่
จับไม้เลยครับ
โอ้โทรศัพท์ไม่นะเจ๊เนาะโอ้ยของไม่อยู่ของไม่อยู่เอาลุ้นใหม่ครับ
โทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ใหม่ อ้าว ลุ้นใหม่ครับลุ้นใหม่เอาสีอะไรพี่น้องเอาสีแดงหรือสีฟ้าฮะ
เว้ยกรรมการลำเอียงตัวเว้ยจะไปถามเพิ่นจะได้เออเอา
สีแดงครับ
หมายเลขข้างบนศูนย์เจ็ดเจ็ดลุ้นลุ้นครับ
ลุ้นข้างล่างลุ้นข้างล่างเดี๋ยว
แล้วติดกันข้างล่างเป็นหมายเลข
สองสาม
สองสาม
เออคือมีดแท้
สิบ เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
อยู่นู่นอยู่นู่นสายแลนแลนแลน
มามาครับผมแลมาเลยครับ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดข้างล่างสองสามครับเอาใส่ละใส่ละแมนบ่แมนหรือบ่แมนแมนหรือบ่แมน
ว่าเป็นลูกว่าเป็นลูก ว่า
วิ่งมาเลยครับมาดูก่อนครับเร็วเร็ว
มามาครับผม วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย
อาการ ว่าเป็นลูกว่าเป็นว่าเป็นลูกตกเฮียนมา
ศูนย์เจ็ดเจ็ด ข้างล่างสองสาม ศูนย์เจ็ดเจ็ดข้างบนข้างล่างสองสามครับ
จะมาหาตู้เอารางวัลเอาไม่นี่ก็ได้
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้โชคดีของเรา
เขาเอาไปแล้วโทรศัพท์นั่นน่ะ
พี่มีโทรศัพท์
พี่ได้ของแท้เนาะเออสาวผู้สาวคืออยู่โอ้เนาะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดไหมบอส
โอ้ โอ้ใช่แล้วครับคนสวยครับ
โอ้
ใช่ครับ ได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดต่อหลังเวทีกับพี่เลย
รางวัลใหญ่ถือไว้เด้อเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวไปติดต่อหลังเวทีพี่เลยนะ ได้เลยโอเค โอเคครับของจริงครับศูนย์เจ็ดเจ็ดสองสามครับ
ได้เลยครับศูนย์เจ็ดเจ็ดข้างล่างสองสาม
อ้าวมาคุยมามาดิคุยมา
อ่า นี่นี่โอเคมี number ครับเดี๋ยวไปรับแล้วก็รางวัลใหญ่ของเราจะเป็นควายเผือกหนึ่งตัวขอเชิญมิสเตอร์ ลอน มิสเตอร์ลอน
มิส มิสเตอร์แล้วครับ
yeah on the way ที <laughs> on the way ป๊าป๋า
เราสิขึ้นเดี๋ยวเอาภาษาอังกฤษบอกน้ำกันเอา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านเจ้าภาพใจดีพี่น้องครับ
You you okay? You can you can get up the front of
ผู้ใดมีเก้าอี้บ่เฮ้อ
the the line the line is okay okay.
มีเก้าอี้บ่
Yeah, please get on in the corner.
ยืมยืมเก้าอี้หน่อยลูกเอาเก้าอี้มาให้
ถือไปนะ
ให้หน่อยหนึ่งตัวครับเร็วๆเลย
You
นี่นี่โอเค
okay?
ยุบปีนได้บ่
อ่า you เอาเก้าอี้ห้องตีนขึ้นมาเลย
ดูปีนเอ่อดูปีน the chair yes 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 yes
เออ โอ้
ข่อยก็ลืมข่อยก็ส่ง
อ่าปรบมือเขาหน่อยครับรอนมาแล้ว
ข่อยก็ ภาษาอังกฤษข่อยก็ส่งขึ้นคู่เบิดแล้วล่ะ
โอเค come here. Uh, please you touch award one please for Buffalo Don. Okay.
โอ้ยบัฟฟาโลข่อยกับพ่อแปรอยู่ดอกดอนพะนะ
ควายดอน โอเค
คือวางสั่น
One piece, okay. It is award, special award set tonight. Okay, this is uh, please you say that for
Number
number
Zero eight one.
ข้างบนหกโอ้ยศูนย์
uh, under ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง ข้างล่าง
Yeah. Number three. Three.
Double three, double three. Okay.
ข้างล่างสามสาม
Do you know? Do you know? Do you know? Double three.
ข้างบนศูนย์แปดหนึ่งข้างล่างสามสาม
สามสาม
ควายดอนครับผม
กล้วยดอนกล้วยดอน แลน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 
มา
มาเลยนะครับผม
แลนแลน
โอเค
ป้าตัว
แมนบอสใส่ ขอเบิ้งเนี่ย
come here come here please โอเค
โอเค
you ได้ควายดอนแล้วนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
you เอาควายดอนไป เลี้ยงนะ you lady โอเค
พพะเยาเพิ่นค่อยดอนนี่กินหญ้าคือบ้านเฮาบ่
you you บอกล้วยดอนสิกินอ่าอีหยังก็ละ
พิซซ่า
<laughs> กินพิซซ่า you โอเค you กล้วยดอนไปรับที่ไหนดีนะ
รับที่ฟาร์มเลยบาสัน
หน้าประตูนะครับ ทีนี้ไม่มีกล้วยดอนสักตัวหนึ่ง
ใครได้ควายดอนไปรับที่ไหนนะครับ ควายดอนรับที่ไหนนะ
you โอเค you โอเคนะ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปเอาที่ฟาร์มนะครับสำหรับควายดอนเด้อ
you ไป
ครับอ่ะขอบคุณมากแล้วก็ข่าวดีนะฮะ
โอเค
มาดามอูจ้างรถแห่สาวน้อยแม่แม่ไปฉลองขึ้นบ้านใหม่วันที่ เก้า มกราคมนี้นะครับ
โอ้
โอเค
ขอบคุณครับมาดามครับผู้ใดอยากฟังรถแห่สาวน้อยแม่วันที่เก้า
เฮงเฮงปังปัง
นะไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้รอนพูดกับประชาชนหน่อย
นะครับ
ครับ
โจ รอน please you say that for audience this district okay at the place okay.
Say something, darling.
Hello, everybody. Everybody okay? And a happy new year to everyone.
Happy New Year Mister Lon
มึงไปมาๆแล้วคือพอใหญ่ทำเนาะ
<laughs>
กับคุณเส้นนำมันโหลดเนาะพอใหญ่ทำเฮาเนาะนำแม่มัน โหลด
Thank you Thank you Mister Lon ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมาดามอูน้ำกันแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ป้าพญารอนเขาข้อเขาข้อพญารอนมา
กันครับขอบคุณมิสเตอร์ลอนดอน อ้าวพี่น้องมวนต่อกันเดี๋ยวพอกับวันที่วดลไปในช่วงรับเป็นเรื่องกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
เขาข้อเขาข้อ